รางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับ รางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับ มาแล้วครับ รางน้ำรองน้ำฝน หน้าฝนมาแล้วนะครับ หลังคาท่านอาจจะรองน้ำไม่ดี ก็ติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนกับเราได้นะครับ หลังคารั่วเราก็ติดตั้งให้ หลังคาสังกะสีเราก็ติดตั้งให้ หลังคากระเบื้องเราก็ติดตั้งให้ หลังคามุงจากเราก็ติดตั้งให้ เพราะเราอยากได้ตังค์ครับผม เอา นะครับนาฝนกับมาแล้วนะครับ น้ำมาก็ต้องมีปลาในทุ่งนานะครับ แต่ว่าปลาตัวนี้นะฮะปลาตัวนี้มันไม่ใช่ปลาในทุ่งนา เป็นปลาอยู่ที่รถตรงเต่ง <laughs> ปลาดุกตัวละ20 บาทพี่น้องเอานะฮะเราจะทำการเอาเกลือมาล้างน้ำเกลือก่อน เอาเกลือมาคั้นแล้วก็ล้างน้ำออก เอาเมือกมันออกก่อนนะครับ เพราะมันเป็นปลาเลี้ยง มันก็สิมีกลิ่นมีคาวในจักหน่อยเพราะมันเป็นปลาธรรมชาติเอาพี่น้องนะฮะเอาเกลือคั้นลงไป นะฮะเอาเกลือคั้นแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าออกนะครับ นะฮะเอาเกลือพอกลงไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ เอานะฮะไปล้างน้ำนะครับ พอล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอามาหมักอีกทีเนาะนะครับ นี่แบบจังซี่เลยพ่อพี่น้องนะครับเอาล้างน้ำเกลือแล้วนะฮะเอาเมือกมันออกแล้วนะครับเขาก็จะปรุงนี่ผมจะใส่มาม่ารสน้ำตก <laughs> ขี้ข้านตำเครื่องปะนั่นเนาะเอาเราใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปนี่แหละ มันกินมาม่ามันเหลือนะฮะเอาใส่อย่างนี้เลย นะครับ นี่หมักลงไป นะครับ หมักลงไป นะครับ จากนั้นก็ เขาเรียกอะไรนะคลุกเคล้านะฮะคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อนะครับคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อปลา นี่นะฮะ ทั่วไปเขาก็ใส่แต่เกลือนั่นแหละนะครับ ทั่วไปก็ใส่แต่เกลือ แต่ผมก็แสดงเนี่ยจักหน่อยนึงนะฮะใส่ผงมาม่า <laughs> ต้องทำอะไรแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะฮะอ่ะ นะครับพอ ใส่ผงมาม่าเสร็จนะฮะเราก็จะเอากระเทียมสับกับตะไคร้สับนะฮะเอา ลงไปเราจะยัดไปในพุงของมันนะฮะนี่คลุกเข้าไปแล้วก็จะยัดลงไปในพุงนั่น ยัดลงไปเพื่อให้มันหอมมีกลิ่นหอมขึ้นมาอีกจักหน่อยนึงนะครับ นี่ยัดไป นะฮะยัดเข้าไปนะครับ เราจะเอาไปย่างก็ได้นะครับ แต่วันนี้ไม่กินย่างวันนี้จะกินนึ่งเพราะอยากกินผักนะจักหน่อยนะครับ ผมอ่ะวันนี้เราจะนึ่ง ทำปลาดุกนึ่งรสน้ำตกก็แล้วกันนะครับ น้ำตกปลาดุก <laughs> นะฮะเอาใบตะไคร้ห้องหม้อหนึ่งซึ่งหนึ่งเนี่ยจักหน่อยนะครับใบตะไคร้ห้องแล้วก็ใบยอ นะฮะใบยอ คือผักมันบ่มีในน้ำหัวเนี่ยมีแต่ใบยอมันโปงนะฮะผักตำนินผักใบยอยอดบักยมก็ใส่กันไปอะไรอะไรที่เราหาได้แล้วก็ใส่วันนี้เราผมเก็บใบยอได้นะครับ ยอดใบยอ นะครับ ลูกยอเรานี่แหละนะครับอ่ะห้องลงไปเอาปลาเขาลงมาที่เนี่ย อ่ะลองลงไปนะฮะทีนี้ก็ เอาปลาใส่แล้วก็นึ่งไปพร้อมกันเลยปลามันสุกง่ายอยู่นะเอาปลาใส่นะฮะแล้วก็เอาผักปกอีกนะฮะมีดอกแคนะครับดอกแคนี่ทอดใส่ไข่กับแซ่บเลยพี่น้อง นี่เอาดอกแคไปทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะอันนี้ยอดบักยมนะฮะยอดบักยมมากินในที่กันยอดบักยมอ่อนเนี่ยนะฮะยอดบักยมอ่อนแล้วก็ยอดแค ยอดแคอ่อนนะฮะยอดผักปังบ่มีปวงมาทันเก็บดูโพดนะครับแค่นี้แหละเราก็ไปนึ่งเลยนะครับเอาไปนึ่งนะดอกแคสักลงอีกไปอีกก็นึ่งเลย ระหว่างที่รอปลาสุกเขากลับมาจีบักเขือเคือจีบักเลน ภาษาริมโขงเขาเอิ้นบักเลนบ้านผมเอิ้นบักเคียเคียคนขอนแก่นเอิ้นบักเคียเคียแล้วก็พริกแห้งเอาไปจีแล้วก็จะทำน้ำพริกนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้ปลาดุกนึ่ง รสต้มยำพร้อมกับแจ่วบักเลนนะฮะ นี่พ่อพี่น้องพร้อมแจ่วบักเลน นะครับ นี่ปลาดุกก็จะเป็นประมาณนี้สุกกำลังพอดีนะครับนี่พร้อมกับผักนึ่งแล้วก็นี่ที่เด็ดของเขาแจ่วหมักเล่นนะครับ เรียกแจ่วมะเขือเทศนั่นแหละนะครับเอา นะครับก็แค่นี้ละอาหารง่ายๆกินแบบบ้านๆนะครับเอามาพ่อพี่น้องมาที่เนี่ย มาเชิญมาแสบน้ำกันครับผมกับเมนูง่ายๆนึ่งปลาดุกกับแจ่ว อ้าวนะฮะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ อันนึ่งปลาดุก นึ่งปลาดุกแบบง่ายๆ20 บาทโตบักได้บักเคอเลยพี่น้องนะฮะ นี่พร้อมกับผักริมรั้วต่างๆที่เราใส่นะฮะเอาง่ายๆแบบนี้แต่ว่ารสชาติมันก็ ผมจะทำไม่เหมือนคนอื่นหน่อย <laughs> คนอื่นเขาใส่ตะเกียเลยผมนี่ใส่หอดผงมาม่าคนแล้วนะฮะใส่ผงมาม่ารสน้ำตก เราจะได้เป็นปลาดุก นึ่งรสน้ำตก <laughs> นะฮะนี่เอามาโอเค พร้อมกับ แจ่ว ภาษาอีสานเอิ้นแจ่วบักเลนนะฮะแจ่วบักเลนคือหยัง แจ่วบักเลนการ อันแก้วบักเขือเทศนั่นแหละนะแก้วบักเขียเคีย ขอนแก่นเอิ้นบักเขียเคีย ทางอันริมโขงเขาเอิ้นบักเลนนะครับภาษากลางเขาเรียกมะเขือเทศเป็นแจ่วมะเขือเทศนั่นเองหรือ ซอสมะเขือเทศแบบเผ็ดๆ <laughs> เอานะฮะ เดี๋ยว พร้อมกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆนะฮะนี่ จ้ำแจ่วอันดับแรกก่อนจะกินข้าวต้องจ้ำแจ่วก่อนว่าแจ่วแซ่บไหมถ้าแจ่วแซ่บมันมาเคียงกับอย่างอื่นก็แซ่บเหมือนกันนะนี่ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว ผู้ใดจะตำแจ่วแซ่บใช่ปะ ยอดบักยม ยอดมะยมก็กินได้นะนึ่งใส่ปลาก็อร่อย ยอดมะยมอ่อนๆอ่ะ ส่วนอันนี้ ปลาดุกนึ่ง นัวไม่นัวเดี๋ยวก็รู้เรื่องนะฮะ โอ้ย ว้าว ร้อนตัวละ มันร้อนต้องใช้คำข้าวตุ้ยลงไป ใช้นิ้วจับ มันร้อนเอาเจ้าคือบ่ใส่ซ้อนเอาหัวที่อันซ้อนเนี่ยคือมันบ่ถึงพริกถึงขิงต้องใส่มือพี่น้องเนี่ยเล็บมือดำๆแบบนี้ละนะฮะกินข้าวแซ่บนะฮะ <laughs> เอาใช้กำข้าวตุ้ยลงไป จะได้ไม่ร้อนหน่อย นี่ ฟับโอ้ยนี่ ปลา <laughs> ดุกนึ่ง ก็คือ เครื่องปรุงมาม่าที่เราใส่เนี่ยมันละลายหมดแล้ว นะฮะมันละลาย ไปกับน้ำนึ่งแล้วนะฮะรสชาติก็เจือจางลงหน่อยแต่เหลือความเข้มของเกลือที่เข้าแบบ คั่นแล้วก็ไปล้างออกแล้วนะฮะก็มีความเข้มของเกลืออยู่มีความเค็มนิดนึงไม่เค็มมากนะแต่ว่าไอ้ความจัดจ้านของเครื่องปรุงเนี่ย นะฮะนี่ ไอ้ความ จัดจ้านของเครื่องปรุงเนี่ยนะฮะมันก็ ลดด้อยลงนะฮะนี่ แล้วก็จะ จิ้มลงไปในแจ่ว ชึบอย่างนี้จิ้มลงไปในแจ่วอย่างนี้ เพิ่มความขมด้วย ยอดใบยอ ยอดใบยอจะขมแรงเลยพี่น้องนะฮะ ช่วยเจริญอาหาร ดอกแค เนี่ยนี่คือดอกแคบ้านนะฮะทอดไส้ไข่กับแสบ หนึ่งส้มมาก็หนึ่งไส้ปลาเอาไปทำแกงส้มก็อร่อย นะหนึ่งก็อร่อยนะฮะ จำแจว จำแจว <laughs> แซ่บ อาหารบ้านๆง่ายๆ กับงบ20 บาท กับงบ20 บาทนะฮะ หอมตะไคร้นะฮะ หอมตะไคร้ที่เรายัดเข้าไปในพุงมันเนี่ย พุงมันพี่น้องนี่ พุงปลาดุกที่เรายัดไปนี่นะฮะ หอมตะไคร้ รสชาติดี ผักกับเปื่อยกำลังพอดีนะฮะไม่ได้เปื่อยเกินไป เปื่อยนิ่มแบบพอดีพอดี <coughs> เอานะฮะ กับเมนูที่มีชื่อว่า นึ่งปลาดุก <laughs> แบบบ้านๆ20 บาทนึ่งปลาดุกแบบ สูตรของผมเองเอาอะไรดีวะชื่ออะไรดีนึ่งปลาดุกงบประหยัด นึ่งปลาดุกงบประหยัดกับแจ่วบักเลน กับแจ่วมะเขือเทศหรือแจ่วบักเลนนะฮะ แซ่บโพดคำโปม แซ่บบ่แซ่บกับตัวบักง่ายก็จะได้เบิดแล้วพี่น้อง มันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวใหญ่ แต่เผอิญว่า นะฮะ แจ่วของเราเนี่ยมันแซ่บนี่ แจ่วของเรามันแซ่บมันก็เลยกินหมด สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องกับเมนูง่ายๆเนาะเอานะครับข้าตักนึกอะไรไม่ออกแล้วก็นี่แหละบ้านนอกเราเนาะ ก็นึ่งปลาลวกผักนึ่งผักใส่ปลาแล้วก็ตำแจ่วกินง่ายๆพี่น้องนะครับบ้านเฮามันอยู่กินกันซ้ำนี่ล่ะ นะครับน้ากับแรงเนี่ยมีแต่หญ้าเด้หญ้าเด้พ่อพี่น้องว่าเป็นต้นเขาได้ต้นหญ้า นะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ